พ่อขาสวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นยังคะ <laughs> พ่อครูคำพันธ์นะคะพ่องามจมชื่น
นี่ก้นกระตา
เห็ดก้นกระตา อันนี้คือใบที่สองแล้วนะคะ ใบแรกสานเสร็จแล้วก้นตะกร้าแล้วก็จับวางไว้เรียบร้อย คุณพ่องามชมชื่นนะคะ จะมาสานตะกร้าให้ เอฟ ซี ดูค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การจักสานตะกร้าของคุณพ่อคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สานตะกร้าสานตะกร้า
วาย คิว เก้าหรือ วาย คิว หนึ่งเก้าห้า
ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตพ่อคุมพันธ์ใช้ผ้าขาวม้า พันโตเลยค่ะ เพราะว่าเราว่าอยากนุ่งเสียเราฮ้อน นี่ค่ะ ป้อนป้อนได้เลยแพทป้อนเลย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
บาจีเจ้าก็ต้องส่งมาให้เจอ สี่สามหกศูนย์เหรอ แปดศูนย์
สานก้นตะกร้าไหลได้พ่อไหลขัดติ
สอง
อ๋อ ก้นตะกร้าสานลายสองด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก้นตะกร้าสานลายสอง โอ้ยสวยค่ะพ่อค่ะสวย
เลขโค้ด
ก้นตะกร้าสานลายสอง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นนะคะเด้อวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกินค่ะ เป็นคอนเซปต์ช่องของครูพันธ์ด้วยนะคะ การจักสานตะกร้าได้สองร้อย ได้ห้าร้อยกว่าคลิปแล้วค่ะครูพันธ์ก็จะอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ ครูพันธ์จะอัปเดตขึ้นช่องให้ เอฟ ซี ดูวันนี้แหละค่ะ ห้าร้อยกว่าแล้วค่ะ ก็จะดูขั้นตอนการสานตะกร้าขั้นตอนต่างๆของคุณพ่อคุมพันธ์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอกด้วยค่ะพี่น้องตอกตอกให้แน่นๆค่ะ นี่ค่ะ ตอกเข้าไปให้แน่นๆ การสานขึ้นก้นตะกร้าสานลายสองค่ะ สานลายสอง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตะกร้าก็ใบละสามร้อยบาทนะคะ ตะกร้าน้อย ใส่กับข้าวไปวัดไปเก็บเห็ดเก็บยังก็ได้
ซื้อฮอดสามร้อย
ฮะ
ขายฮอดสามร้อย
จ้า ใบละสามร้อยบาท
เออ ไอ้ซื้อเนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ สามารถที่จะซื้อตะกร้าได้นะคะ ตอนนี้คุมพันซื้อจากคุณพ่อคุมพันไว้ค่ะ ตะกร้า ใบละสามร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ซื้อไปหยังฮอดสามร้อยสี่ร้อย
ซื้อไป ใส่กับข้าวไปนาค่ะ เอาไปวัดค่ะพ่อค่ะ
เออ
สระแก้วคุมพันก็ส่งไปแล้วสองใบค่ะ เดี๋ยวถ้า เอฟ ซี ทักมาซื้ออีกก็จะส่งพัสดุไปให้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องงามๆด้วยค่ะเนี่ย พ่อสู้ๆค่ะ อุ้ยสวยเลิศเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปหาหมอค่ะ ได้พักผ่อนคุณพ่อก็มาสานตะกร้าค่ะ
ข้อมือไม่
กลับด้านกลับไม่ได้กลับด้านเนาะ สานสานด้านเดิมแต่ว่ากลับข้างแล้วพ่อ หมุนหมุนเหรอ อุ้ยตอกเขินได้เป็นตาสานดีแต่พ่อ ตอกน้อยอะ มีเส้นเล็กกับเส้น มีเส้นสั้นกับเส้นยาวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
ศูนย์หก หกศูนย์หก หกศูนย์แปด
ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูค่ะ
สามหกศูนย์แปด ก็ผิดแล้วนะ
การก้นตะกร้า นี่ค่ะพี่น้องงามงาม สุดยอดเลยค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วค่ะพี่น้องเด้อสานตะกร้าขาย เอฟ ซี ท่านใดที่จะซื้อตะกร้าก็ทักมาได้เลยนะคะ คุมพันจะส่งไปให้ทางพัสดุค่ะ ฝีมือคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคุมพันตุลากันค่ะ การสานตะกร้าเนี่ยเป็นการฝึกสมาธินะคะทำให้สมาธิดีแล้วก็ทำให้สมองดีด้วยค่ะ ความจำอะไรต่างๆก็จะดีเพราะว่าใช้สมาธิในการสานค่ะ ฝึกสมาธิ จิตใจผ่องใส ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุมพันมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกเป็นระยะระยะนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ